อับบาสออกจากบ้านแต่เช้าตรู่พร้อมกับมัดเสื้อผ้า อากาศเย็นและชื้น คนในตรอกที่ตื่นเช้าวันนั้น มีแต่หญิงคนทำขนมปังกับซันกีบ่อยคาเฟ่ เขาเงยหน้าขึ้นมองหน้าต่างแห่งความรัก เห็นยังปิดสนิท เลยจ้องนิ่งอยู่เป็นเวลานาน จนน้ำค้างที่เกาะอยู่แทบจะระเหยแห้งไปหมด เขาเดินใจลอยจนถึงประตูร้านของตัวเอง มองดูป้ายที่มีตัวอักษรขนาดเคือง ให้เช่า อย่างเศร้าๆ รู้สึกใจหาย น้ำตาคลอ เขาก้าวเท้าเร็วขึ้น ราวกับจะหนีให้พ้นอารมณ์ของตัวเอง พอพ้นจากตรอก ก็รู้สึกเหมือนขาดอะไรบางอย่าง อยากจะหวนกลับไปหามันอีกครั้ง บทที่14 เพราะฮุสเซนแท้ๆ ที่ยุให้อับบาสไปทำงานกับกองทัพอังกฤษ ชายหนุ่มเดินทางไปเมืองเทลเอลเคบี ทิ้งตรอกไมดักไว้ข้างหลัง ร้านของเขามีช่างตัดผมสูงอายุมาทำงานแทน ตอนนี้ฮุสเซนรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวในโลก เขาเกลียดตรอกไมดักและผู้คน เขาแสดงความรังเกียจตรอกตลอดเวลา พยายามวางแผนชีวิตใหม่ให้ตัวเอง แต่ก็ไม่แสดงออกมาให้ชัดเจน และไม่ตัดสินใจให้เด็ดขาด ช่างตัดผมไปแล้ว เขารู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจ ราวกับทนไม่ไหว ที่อับบาสเป็นฝ่ายหลุดออกไปได้สำเร็จ ขณะที่ตัวเองยังอยู่ในตรอก ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่ วันหนึ่งจึงพูดกับแม่ด้วยน้ำเสียงที่หยาบกระด้าง ผมตัดสินใจแล้วแม่ ผมใช้ชีวิตแบบนี้อีกต่อไปไม่ไหว ไม่รู้ว่าจะอยู่หาพระแสงอะไร แม่ของเขาเคยชินกับความเบื่อหน่ายของลูกชายที่มีต่อตรอกเป็นอย่างดี นางถือว่าเขา เหมือนที่นางถือว่าพ่อของเขา โง่บรมโง่ จึงไม่ถือเอาการเอะอะมาเทิงเป็นเรื่องจริงจัง นางไม่ตอบ กลับพึมพำเป็นทำนองพูดกับตัวเอง พระเป็นเจ้า ช่วยข้าให้พ้นจากชีวิตที่น่าหวั่นกลัวนี่เสียทีเถิด ฮุสเซนดูเซื่องซึมผิดสังเกต ใบหน้าหมองคล้ำ เขาพูดต่อ ผมอยู่แบบนี้อีกต่อไปไม่ไหวแล้วครับแม่ นางไม่ใช่คนหนักแน่นนัก จึงแหวใส่ แกเป็นอะไรไปนะ แกเป็นอะไรไอ้ลูก เด็กหนุ่มพูดอย่างเคืองๆ ผมอยากไปให้พ้นตรอกนี้สักที แกนี่บ้าหรือไง ไอ้เด็กใจแตก นางตะโกน จ้องหน้าลูกชายด้วยความโกรธ ฮุสเซนกอดอก ผมทนต่อไปอีกไม่ไหว ผมห่อเสื้อผ้าเสร็จแล้ว เหลืออย่างเดียวคือบอกแม่ บ้านที่สกปรก ตรอกที่โสโครก คนที่โง่อย่างกับวัวควาย แกว่าอะไรนะ บ้านที่สกปรก ตรอกที่โสโครก คนที่โง่อย่างกับวัวควาย เขาพูดซ้ำ นางผงกศีรษะเป็นเชิงเยาะๆ ขอต้อนรับพณท่าน ขอต้อนรับลูกชายของกีชา ปาชา แกไม่รู้หรือว่า ผู้คนรู้เรื่องความอัปรีย์ของพ่อแกหมดแล้ว ฉันไปที่ไหน เขาก็พากันล้อเลียน พวกเขาพูดว่า พี่สาวหนีตามผู้ชายไป ตอนนี้พ่อของแกกำลังหนีไปกับคนอื่นอีก ฮุสเซนกระทืบเท้าอย่างแรงจนกระจกหน้าต่างกระเทือน ร้องออกมาด้วยความโกรธ เรื่องอะไรผมต้องมาทนอยู่อย่างนี้ ผมจะไม่เหยียบมาที่นี่อีกเป็นอันขาด ผู้เป็นแม่เอามือตีหน้าอก แกนี่บ้าแน่ๆ พิษยาเสพติดถ่ายทอดจากพ่อเข้ามาอยู่ในตัวแก ฉันจะไปเรียกพ่อของแกให้มาเตือนสติ ฮุสเซนตะโกนอย่างโกรธจัด เอาสิ เรียกพ่อเลย เรียกมา ถึงไงผมก็จะไป ไปแง่แง่น้ำเสียงเอาจริงเอาจังของลูกทำให้นางกลากไปที่ห้องนอน เมื่อมองเห็นห่อเสื้อผ้าจึงเชื่อว่าเป็นความจริง นางใจหายวาบรีบไปตามสามี ฮุสเซนเป็นสิ่งปลอบใจอย่างเดียวที่นางมีเหลืออยู่ นางอยากให้เขาอยู่บ้าน รวมทั้งหลังแต่งงานด้วยซ้ำ ระหว่างรอสามี นางได้แต่ร้องไห้ คนอื่นจะมาอิจฉาเราได้ยังไง เราเคราะห์ร้ายออกอย่างนี้ เราเสียชื่อออกอย่างนี้ ได้รับความทรมานออกอย่างนี้ ไม่นานกีชาก็ปรากฏตัว เขากัดฟันกรอด แกจะทำไม สร้างเรื่องน่าอายขึ้นมาอีกหรือไง เขาคำรามใส่นาง แกเห็นลูกค้าคนใหม่ที่ฉันเสิร์ฟกาแฟให้แล้วยังล่ะ นางชูแขนเร่าๆขึ้นไปในอากาศ ลูกแก เอาตัวมันให้อยู่ก่อน มันจะทิ้งเราไป มันเบื่อเราแล้ว กีชาประกบมือทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน สั่นหัวด้วยความโกรธ ร้องออกมาอย่างลืมตัว แกเรียกให้ฉันทิ้งงานมาด้วยเรื่องนี้หรือ แกให้ฉันเดินขึ้นบันไดมาเกือบตาย เพราะเรื่องแค่นี้งั้นหรือ ให้ตาย แม่ลูกคู่นี้ ทำไม กฎหมายจึงลงโทษคนที่ฆ่าคนแบบแกด้วยนะ เขามองหน้าเมียแล้วหันไปทางลูก แม่ของแกว่ายังไงนะ ฮุสเซนปิดปากเงียบ ผู้เป็นแม่สะกดอารมณ์พูดเสียงเรียบๆ อย่าเพิ่งโมโห เวลาอย่างนี้ต้องใช้หัว อย่าใช้อารมณ์ ลูกเตรียมเสื้อผ้าจะทิ้งเราไปอยู่ที่อื่น กีชาแทบไม่เชื่อหูตัวเอง แกจะบ้าหรือไง เขาตะโกนใส่นาง เมียของเขาตะโกนตอบ ฉันเรียกแกให้มาพูดจากับลูก ไม่ใช่มาด่าฉัน เขายังพูดใส่นางอย่างโกรธจัด ทำไมพอเลือดบ้าจากแก ลูกจะไม่มีวันทำอย่างนี้หรอก พระเป็นเจ้าโปรดอภัยให้แก เอาล่ะ ฉันมีเลือดบ้า พ่อแม่ของฉันก็มีเลือดบ้า ถามมาหน่อยสิว่าจะเอายังไงกันแน่ กีชาจ้องหน้าลูกชายเขม็ง พ่นคำถามเข้าใส่จนน้ำลายฟุ้ง ทำไมแกไม่ตอบล่ะ ไอสัตว์หมา แกจะทิ้งเราไปจริงๆหรือวะ ตามธรรมดาเด็กหนุ่มไม่กล้าหือกับพ่อ แต่คราวนี้เขาตัดสินใจแล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจึงไม่ลังเล ถือว่าการอยู่หรือไปเป็นสิทธิ์ส่วนตัว จึงพูดเนิบๆด้วยความมั่นใจ ใช่ครับ พ่อ กีชาสะกดอารมณ์เอาไว้ ทำไม ผมอยากมีชีวิตอีกแบบหนึ่ง ฮุสเซนตอบหลังจากครุ่นคิดอยู่นิดหนึ่ง กีชาเอามือลูบคาง ส่ายหน้าอย่างดูแคลน ฉันเข้าใจ แกอยากเจริญก้าวหน้า แกมันหมาหิวชัดๆ ไม่ช้าก็อดตาย พอมีเงินติดกระเป๋าขึ้นมาหน่อยแล้วก็ จะขาดใจตายให้ได้ ถ้าไม่ได้ใช้เงินไอ้พวกอังกฤษนะสิ อยากมีหน้ามีตาขึ้นมาทีเดียว ฮุสเซนสะกดความรู้สึก ผมไม่เคยเป็นหมาหิวเหมือนที่พ่อว่านะ ผมเกิดในบ้านพ่อ บ้านซึ่งไม่เคยหิว ผมแค่อยากพบอะไรใหม่ๆ มันเป็นเรื่องของผม ไม่เห็นพ่อต้องเดือดร้อนมาว่าผมเลย ลูกชายของเขาชอบชีวิตอิสระมาตลอด เขาเองก็ไม่เคยถามว่าลูกทำอะไร ทำไมจึงคิดจะไปเริ่มชีวิตใหม่ ถึงแม้จะมีปากเสียงกันบ้าง เขาก็รักลูก แต่เหตุการณ์และจังหวะไม่เปิดช่องให้เขาแสดงความรักออกมาให้เห็น แกถลุงเงินตามใจชอบ ใช้ชีวิตสำมะเลเทเมา กินเหล้าดูดกัญชา หรือเที่ยวซ่องเมื่อไหร่ก็ได้ เราเคยขอเงินแกสักเก้หรือเปล่า ผมไม่ได้ห่วงเรื่องนั้นหรอกพ่อ ผู้เป็นพ่อพูดต่อไปอย่างขมขื่น แม้แต่แม่ก็ไม่เคยได้ใช้เงินของแกเลย ฮุสเซนมีสีหน้ายุ่งยากใจ ผมบอกแล้วว่าไม่ได้ห่วงเรื่องนั้น แต่ผมอยากอยู่อีกแบบหนึ่ง เพื่อนๆต่างอยู่ในบ้านที่มีไฟฟ้าใช้ ไฟฟ้างั้นหรือ แกจะออกจากบ้านไปเพื่อจะได้ใช้ไฟฟ้า เพื่อนผมทุกคนอยู่อย่างแสนสบาย กีชาอ้าปากกว้างจนมองเห็นฟันทองเหลืองอร่าม ว่าไงนะ เขาถาม ฮุสเซนพูดอย่างมีอารมณ์ พ่อ ผมอยากมีชีวิตอีกแบบหนึ่ง ผมอยากแต่งงานกับผู้หญิงดีๆ ทำไมแกไม่แต่งงานกับลูกหมาเหมือนพ่อแกล่ะ พูดจบกีชาก็เดินเข้าหาลูกชาย กล่าวด้วยเสียงน่ากลัว เราพูดกันพอแล้ว ฉันไม่อยากเสียเวลากับคนไม่เต็มเต็งอย่างแก แกอยากออกจากบ้านไปจริงๆหรือวะ ครับ ลูกชายตอบอย่างไม่ลังเล กีชามองหน้า ความโกรธพลุ่งพล่านขึ้นมาสุดขีด เขาตบหน้าลูกอย่างแรง ฮุสเซนเซถอยหลัง ปากร้องตะโกน อย่า อย่าทำผม พ่อจะไม่มีวันได้เห็นหน้าผมอีก พ่อของเขาพุ่งเข้าไปหาอีกครั้ง แต่ผู้เป็นแม่เข้าขวางไว้ กีชาหยุดอยู่กับที่ร้องตะโกน ออกไป อย่าโผล่หน้ามาอีก แกไม่ใช่ลูกฉันอีกแล้ว ฮุสเซนกลับไปที่ห้อง คว้าห่อเสื้อผ้า เผ่นพรวดก้าวเดียวถึงบันได ไม่ดูไม่มองอะไรทั้งนั้น สาวเท้าก้าวเดินไปตามตรอกอย่างเร็ว ก่อนถึงถนนซานาดีกิยะ เขาถ่มน้ำลายอย่างแรง ร้องออกมาด้วยความโกรธ ขอให้ตรอกห่าเหวเนี่ย กับคนที่อยู่จงชิบหาย บทที่15มีเสียงเคาะประตู เมื่อคุณนายซานิยะเปิดออกก็พบใบหน้าที่ปรุไปด้วยรอยฝีดาษของอัมฮามิดา แหม นึกว่าใครที่ไหน นางร้องด้วยความดีใจ ทั้งสองสวมกอดกันด้วยความสนิทสนม คุณนายซานิยะเดินนำแขกเข้าไปในห้องนั่งเล่น พลางร้องบอกคนใช้ให้ชงกาแฟ ทั้งสองนั่งติดกันบนโซฟา เจ้าบ้านหยิบบุหรี่ออกจากกล่อง ส่งให้แขกมวนหนึ่ง จุดสูบเองมวนหนึ่ง คุณนายซานิยะรอฟังข่าวด้วยความกระวนกระวายมานานแล้ว ตั้งแต่ฮัมฮามิดารับปากจะช่วยหาสามีให้ เป็นเรื่องแปลกที่นางเป็นม่ายอยู่หลายปี ถึงตอนนี้แทบจะทนไม่ไหว นางแวะไปถามข่าวบ่อยๆ และได้รับการปลอบใจกับคำมั่นตลอดมา สุดท้ายนางชักจะสงสัยว่าที่ช้าเพราะแม่สื่อจะเอารางวัลมากขึ้น นอกจากยกเว้นค่าเช่าห้องแล้ว นางจึงแบ่งคูปองน้ำมัน และมอบเสื้อผ้า เครื่องแต่งตัวให้เป็นอันมาก ไม่นับขนมที่ลุงคามิลนำมาอภินันทนาการ อัมฮามิดาเล่าเรื่องที่ลูกสาวหมั้นกับอับบาสให้ฟัง คุณนายซานิยะทำเป็นดีใจด้วยทั้งที่ความจริงทำให้อิจฉามากกว่า คิดอยู่ในใจว่าควรจะอาสาซื้อชุดวิวาห์ให้เป็นของขวัญดีหรือไม่ นางชำเลืองไปทางแม่สื่อเป็นครั้งคราว อยากรู้ว่ามีข่าวดีอะไรหรือเปล่า หรือว่าเพียงแค่ให้คำปลอบใจไปแกนๆ นางเป็นฝ่ายชวนคุย พูดถึงข่าวซุบซิบเรื่องกีชา การที่เมียออกฤทธิ์และลูกชายหนีออกจากบ้าน ลงเอยด้วยเรื่องอับบาส อับบาสเป็นคนดี ต้องเป็นคู่แต่งงานที่มีความสุขแน่ๆ อัมฮามิดายิ้มตอบ เดี๋ยวเอาเรื่องนี้ก่อน ฉันมาหาคุณนายเพื่อบอกว่าคุณนายได้รับการมั่นหมายแล้ว หัวใจของคุณนายซานิยะเต้นแรง นางพยายามควบคุมสติ อารมณ์ ทำหน้าไม่เชื่อ ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ อัมฮามิดา พูดจริงๆ คุณนายได้รับการมั่นหมายแล้ว ผู้เป็นแขกกล่าวย้ำ จริงเหรอคะ ไม่น่าเชื่อ ฉันรู้สึกยังไงยังไงพิกล อัมฮามิดาแสร้งทำดัดจริตตามไปด้วย ไม่เห็นจะต้องอาย ในเมื่อไม่ได้ทำผิดกฎหมายหรือทำบาปสักหน่อย คุณนายจะแต่งงานอีกครั้ง คุณนายซานิยะถอนหายใจ สิ่งที่แขกพูดช่างไพเราะเสนาะโสตเสียจริงๆ อัมฮามิดาอัดควันบุหรี่เข้าปอดอย่างแรง เริ่มแย้มทีเด็ดออกมาช้าๆ ข้าราชการคนหนึ่ง คุณนายซานิยะแทบไม่เชื่อหูตัวเอง ข้าราชการ ข้าราชการ ในตรอกไมดักหายากเหลือเกิน นางถามด้วยความอยากรู้ ข้าราชการเชียวหรือคะ ใช่ ข้าราชการพลเรือน ทำงานให้รัฐบาลหรือคะ ทำงานให้รัฐบาล อัมฮามิดาเงียบไปครู่หนึ่ง คล้ายกับจะพูดประโยคสำคัญออกมา ถูกแล้ว ทำงานให้รัฐบาล หรือพูดอีกที ทำงานให้กรมตำรวจ ใครบ้างล่ะที่ทำงานให้กรมตำรวจ ถ้าไม่ใช่ตำรวจ นางพูดขึ้นลอยๆ อัมฮามิดาวางมาดไม่ตอบตามแบบฉบับคนอำความลับ เขาต้องแต่งเครื่องแบบนะสิ แม่ม่ายทรงเครื่องพูดต่อเหมือนตกอยู่ในความฝัน ใช่ ฮามิดาตอบรับ ฉันเลือกคนดีให้คนดี เพราะรู้ค่าของคุณนาย ต่ำกว่า C9 แล้วก็ ฉันไม่เหนื่อยให้เสียเวลาหรอก C9 เชียวเหรอ คุณนายซานิยะถามเสียงสั่น งานหลวงเต็มไปด้วยการแบ่งชั้นแบ่งซี C9 เป็นชั้นอย่างหนึ่ง เอาเป็นว่าเขามีขั้นก็แล้วกัน คุณนี่ยอดเพื่อนจริงๆ คุณนายซานิยะพูด ดวงตาฉายแววแห่งความสุข อัมฮามิดาเล่าอย่างปลื้มใจ โต๊ะทำงานของเขาตัวเบ้อเริ่ม งานท่วมหัว มีคนเข้าพบและขอความเห็นเต็มไปหมด เขานั่งด่าคนโน้นเล่นงานคนนี้ พลตำรวจเข้ามารับใช้เขาอยู่ตลอดเวลา ลูกน้องกลัวเขา แม่ม่ายยิ้มทำตาฝัน อัมฮามิดาพูดต่อ เงินเดือนไม่ต่ำกว่า10 ปอนด์ คุณนายซานิยะหายใจลึก10 ปอนด์เชียวหรือคะ นั่นแค่ส่วนจิ๊บจ๊อยที่เขาได้รับนะ อัมฮามิดาพูด ข้าราชการน่ะ ไม่ได้อยู่กับเงินเดือนอย่างเดียว ฉลาดหน่อยก็ได้เงินเป็น2 เท่า แล้วไหนจะเงินสวัสดิการอีกล่ะ ค่าคู่สมรสเอ่ย ค่าเล่าเรียนลูกเอ่ย แม่ม่ายหัวเราะอย่างสบอารมณ์ ตายแล้วอัมฮามิดา ฉันมีลูกซะเมื่อไหร่ อ๋อ เขาอายุ30นะ หรอ ฉันแก่กว่าเขา10 ปีแน่ แม่ม่ายทรงเครื่องอุทาน อัมฮามิดาพูดให้กำลังใจ คุณนายยังสาว ยังไงก็ตาม ฉันบอกเขาว่าคุณนายอายุแค่30 กว่าๆ เขาเลยตกลง เขาชื่ออะไรไม่ทราบ อามัด ทอลบัต ลูกฮัจยีทอลบัตอีซา มีร้านขายของชำอยู่ในกาลัม ตระกูลดี ตระกูลฉันก็ไม่เลวนะ ฉันรู้ เขามองหาแต่คนชั้นสูง ไม่งั้นแต่งงานไปนานแล้ว อ้อ เขาไม่ค่อยชอบผู้หญิงทันสมัย หาว่าสดิ้ง พอฉันเล่าถึงเรื่องคุณนายให้ฟังเท่านั้นแหละ เขาหน้าบาน ยอมรับคุณนายทันที เขาขออย่างเดียว คือขอดูรูปถ่ายคุณนาย คุณนายหน้าแดง ตายละ ฉันไม่เคยถ่ายรูปตั้งนานแล้ว รูปเก่าๆก็ได้ คุณนายบุ้ยหัวไปทางภาพที่วางอยู่บนชั้นหนังสือตรงกลางห้อง อัมฮามิดาเอนตัวเข้าไปพินิจดูอย่างพินิจพิจารณา